สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุม สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายไตรมาสแรกของเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมของปี หกเก้า ปีใหม่แล้วนะ อ่ะ เรามาว่ากันที่ภาพรวมของชาวลัคนากุมก่อนนะครับ ในเดือนมกราคมปี หกเก้า อะไรอะไรก็ยังไม่ได้อย่างใจนะครับ เอ่อ มักจะเหนือความคาดหมาย ควบคุมได้ยาก หรือบอกใครไม่ได้ จะมักจะเสียหายนะครับ ต้องปกปิด ปกป้อง หาทางหนีทีไล่ให้ดี จะทำอะไร ถ้าทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ ให้วางไว้ก่อน หรือบ่ายเบี่ยง อ่า นะครับ หลบๆเลี่ยงๆไปบ้าง โอเค หรือว่าถ้าทำอะไรก็ไม่ต้องไปโอ้อวดหรือบอกใครนะครับ ทำไปเงียบๆ โอเค คราวนี้พอเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเนี่ย สองเดือนเนี่ยจะถึงจุดมัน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 จะไม่เหมือนเดิมแล้ว อ่า จากที่ต้องระวังแล้ว ท่านจะต้อง ทำอะไรจะต้องชัดเจนแล้วนะครับ กุมภามีนาคมปีหกเก้าเนี่ย ท่านจะต้องเริ่มจัดการธุระ เอ่อ และปัญหาที่ผ่านมา เดือนก่อนอาจจะไม่สะดวก แต่เดือนนี้ต้องลงดาบ ต้องจัดการ ต้องทำให้มันชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ค้า คู่สัญญานะครับ พันธมิตรทางการค้าต่างๆนะ เรื่องครอบครัว การเติบโต ความรัก การงาน การเงิน ผลประโยชน์นะครับ สำคัญทุกเรื่อง เป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์นะครับ กำลังย้ายผ่าน ทุกอย่างก็เข้ามาให้ท่านต้องตัดสินใจ ต้องจัดการ เป็นช่วง turning point นะครับ ถ้าตัดสินใจดีก็จะดีไป แต่ถ้าถ้าท่านตัดสินใจพลาด มันก็จะพังนะครับ ก็ ขอให้ระวังนิดนึงนะครับ แต่ผมมองว่า ดีกว่าไม่ดี เพราะว่าเราจัดการมันได้ไง แล้วถ้าเราจัดการมันได้ ใครๆก็อยากจะทำให้ชีวิตมันดีทั้งนั้นแหละนะครับ ดังนั้นแล้ว ถ้ามันเราสามารถทำได้ มันย่อมดีกว่าไม่มีโอกาสที่จะทำ เหมือนที่มันผ่านมานะครับ ที่มันผ่านมาทำอะไรไม่ค่อยได้ อ่า แต่ตอนนี้จังหวะมาแล้ว อ่า จังหวะที่จัดการมาแล้ว ส่วนเรื่องงานนะครับ ในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ปีหกเก้า ทั้งสอง ทั้งสองเดือนเลยนะ การงานไม่ได้อย่างใจนะครับ มีความไม่แน่นอน ความไม่ชัดเจน หรือเป็นช่วงไม่ควรเปิดเผยเรื่องงานนะครับ อ่า ไม่ควรไปเล่าโปรเจกต์หรือว่าแผนการอะไร ระยะยาวหรือความไม่แน่นอนให้เขาให้เขาฟังนะครับ รอให้งานมันดีมันมั่นคงหรือชัดเจนกว่านี้ก่อนนะครับ หรือว่า เอ่อ การทำงานของท่านจะเป็นลักษณะปิดทองหลังพระ ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปเล่า ไม่ต้องไปอวดให้ใครก็ฟัง ให้ผลงานมันแสดงหรือโชว์ของมันเองดีกว่า อ่า เรื่องงานจะเป็นประมาณนั้น แนะนำตามนี้นะ ให้งานอ่ะ ให้ผล ให้ความสำเร็จของงานน่ะ มันโชว์ของมันเองดีกว่า เออ ไม่ต้องไปเล่าหรืออธิบายอะไรให้ฟังมาก ส่วนเดือนมีนาคมการงานจะมีความโดดเด่นนะครับ นะครับ แล้วก็การงานพอมีนาคมมันจะโดดเด่นแล้วอาหารแล้วก็ มีแล้วก็ โดดเด่นไม่เพียงโดดเด่นโดดเด่นในตัวงานอย่างเดียวเนี่ยผลลัพธ์มันออกมาแล้วเนี่ยมันยังโดดเด่นในแวดวงในวงการงานด้วยเพื่อนฝูงในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานก็จะเห็นนะครับ แล้วก็แต่ก็อย่างที่บอกครับก็จะเป็นช่วงที่ท่านก็ต้องจัดการมันเยอะหน่อยนะครับ โอเคส่วนเรื่องการเงินนะครับในเดือนมกราคมการเงินจะกระท่อนกระแท่นบ้างใช้ไปกับบุตรบริวารการละเล่นนะครับความบันเทิง การริเริ่ม ในเดือนกุมการเงินในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเก้าการเงินจะควบคุมได้ยากมีรายจ่ายไม่คาดคิดไม่ควรให้ใครยืมระวังเรื่องการลงทุนนะครับควรปกปิดเรื่องการเงินบ้างนะครับ โอเค ในเดือนมีนาคมปีหกเก้าการเงินท่านจะมีปัญหาเรื่อง เงินจากคนรอบข้างคู่ค้าคู่สัญญาพันธมิตรทางธุรกิจ กับคนรักกับครอบครัวบุตรบริวารจัดการยากมากนะครับแต่มันก็ทำให้ท่านมีเงินสดหมุนเวียนไปใช้ก็คือต้องปวดหัวกับคนใกล้ตัวก่อนนะครับถึงจะมีตังค์ใช้ทีหลังโอเคคือเหลือจากนั้นอ่ะเหลือจากนั้นแล้วอ่ะเออเหลือเก็บจากนั้นแล้วอ่ะถึงจะถึงจัดการปัญหาจุกจิกพวกนั้นแล้วถึงจะเหลือเก็บนะครับ เอาเรื่องความรักบ้างในเรื่องเรื่องความรักในเดือนมกราคมปีหกเก้าคนมีคู่เป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้อย่างใจนะครับส่วนคนโสดเป็นช่วงที่เงียบเหงาไม่เจอใครน่าสนใจอ่า ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักปีหกเก้าคนมีคู่คนรักจะเข้าหาท่านมากขึ้นแต่ก็เพราะเรื่องบุตรกับครอบครัวภาพรวมไปได้ดีส่วนคนโสดจะมีโอกาสมีคนเข้ามา ขายขนมจีบหรือมีคนมาจีบท่านนะครับอ่าชวนไปกินไปเที่ยวอะไรว่างั้นอ่ะอ่าจีบอ่ะอ่าไปหาเรื่องสนุกทำกัน นะครับส่วนเดือนมีนาคมเนี่ยคนมีคู่เป็นช่วงที่หาเงินไปทะเลาะเรื่องเงินไปด้วยคือหาเงินเป็นช่วงที่หากับท่านกับคนรักเนี่ยช่วยกันทำมาหากินช่วยกันทำมาหาเงินกันไปแต่ก็ทะเลาะเรื่องเงินกันด้วยอ่ะเรื่องนี้นะครับส่วนคนโสดจะมักจะยุ่งเรื่องงานเรื่องเงินนะครับไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักเท่าไหร่นะครับ โอเคเรามาดูไพ่ของชาวลัคนากุมกันนะครับเป็นไพ่ดีเลยนะกุมนะผมมองว่าดีเลยแต่ว่า ไพ่เนี่ยเหนื่อยแต่ดีนะโอเคไพ่ของท่านได้ กุรุมะ นะครับ กุรุมะ เป็นไพ่ อวตารพระวิษณุเป็นเต่าเพื่อไปกวนเกษียรสมุทรเพื่อไปลองภูเขา ไพ่ใบนี้เป็นความหมายออกทาง เดอะแบก นะ เดอะแบก เดอะแบก เอ่อถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาบอกว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านเป็น เดอะแบก คือไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนท่านเป็นเป็นแกนหลักแล้วลูกน้องกับหัวหน้าค่อยมาประกบท่านอีกทีหนึ่งนะครับเป็นคนที่ต้องลงมือทำทำทุกทุกอย่างแทบทุกเรื่องนะครับเป็นไพ่ที่ต้องจัดการอ่ะ คือเป็นตัวหลักแล้วจะมีคนช่วยนะผู้หลักผู้ใหญ่ลูกน้องลูกน้องก็จะตามมานะครับไพ่ใบนี้บอกอย่างนั้น นะครับเรื่องงานก็ เดอะแบกครับทำแทบทุกเรื่องทำแทบทุกอย่างนะครับถ้าท่านลงมือเองจะประสบความสำเร็จถ้าท่านลงไปจัดการจะดีนะครับคล้ายๆดาวบอกไว้นะฮะ ดาวแต่ว่ามีคนช่วยมีคนช่วยนะแต่เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยความหวังของหมู่บ้าน เดอะแบก เดอะแบก นะครับ ส่วนเรื่องเงินนะครับ เรื่องเงินก็จะเหนื่อยหน่อย ก็อย่างที่บอกเดอะแบกงานเงิน เอ่อเรื่องเงินนี่เป็นเอ่อตามตามงานเลย ได้ผลลัพธ์จากงานเลย ถ้างานท่านดีท่านทำรับผิดชอบมากเหนื่อยเยอะ ท่านก็จะได้เงินเยอะด้วย เป็นเงินก้อนด้วย ตามความยากความเยอะและความเหนื่อยของงานนะครับ ส่วนเรื่องความรักจะมีปัญหาหน่อย เพราะว่า พองานเยอะเงินเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องรับผิดชอบเยอะแล้วท่านต้องเป็นเดอะแบกท่านจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรัก จะมีปัญหาเรื่องนี้นะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เพราะว่า เรื่องงานเรื่องเงินเรื่อง เอ่อพวกคู่ค้าคู่สัญญา คนนู้นคนนี้เนี่ย ดึงท่านไป พวกแวดวงพวกสังคมพวกเพื่อนฝูงในที่ทำงาน ดึงเวลาท่านไประวังจะมีปัญหาเรื่องนี้แหละ เรื่องไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่านั้นเอง ส่วนคนโสด พอท่านโดดเด่นอ่ะพอท่านเก่งท่านโดดเด่นท่านฉาย ท่านเป็นเดอะแบกท่านเป็นตัวแกนใช่ไหมท่านเป็น center อ่ะเออเป็นเดอะแบกคนนู้นคนนี้ก็มารายล้อมท่านอ่ะทำให้ท่านมีเสน่ห์มีคนเข้ามาสนใจให้ท่านเลือกมาก แต่อย่างที่บอกว่ามันมัวแต่สนใจทำหางานหาหาเงินอ่ะไม่ค่อยได้สนใจความรักอ่ะ แล้วไอ้คนที่มารายล้อมท่านเยอะแยะก็จริงอ่ะ แต่ก็ดูแบบ มันมันมันมาเกี่ยวพันกันเรื่องงานอ่ะ ซะมากกว่าเรื่องความรักไงมันก็เลยดูแบบ เอ่อถ้าจะจับต้องหรือว่าจะจีบหรือว่าจะจะจะสานต่อความสัมพันธ์ไปทางเชิงชู้สาวได้ยากไงมันเลยดูไม่ค่อยเป็นตัวเป็นตนเท่านั้นเองนะครับ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีโดดเด่นนะครับ แต่ว่า เหนื่อยนะครับหนึ่งเหนื่อยกับสองไม่ค่อยมีเวลาให้ความรักนะครับ ขอให้โชคดีครับชาวลัคนากุมภ์ครับ มีโอกาสและความสำเร็จเข้ามานะครับ แต่ว่าต้องต้อง ต้องจัดการแล้วก็ต้องเป็นความหวังของหมู่บ้านแล้วก็ต้องเป็นเดอะแบกตามไพ่ใบนี้ครับ